ไปประจวบนอนไหนดี เรามีที่พักหลักร้อยมาแนะนำจ้ะ โรงแรมนี้มีชื่อว่าประจวบบีช ตั้งอยู่ซอยสู้ศึก อำเภอเมืองเลยที่จอดรถกว้างมาก
ที่
ใครมาเร็วจอดใต้อาคาร ใครมาช้าก็จอดนอกอาคารโรงแรมนี้มีลิฟต์นะจ๊ะ
จ้ะ
ไปตามเราไปดูห้องของเรากันเลยห้องที่เราจองมาคือห้อง
ห้อง
หกศูนย์ วันนี้เราขอเสริมเตียงด้วยเปิดห้องออกมามีระเบียงด้วยนะจ๊ะ
เจ็ด เปิด
ระเบียงก็สามารถชมวิวได้ด้วย ลมแรงมากเลย ห้องก็กว้างขวางนอนสบายเลย ห้องน้ำนี่คือน้ำแรงมากขนาดชั้นหกนะเนี่ยเปิดระเบียงไปก็คือเจอวิวแบบจึ้งมากสามารถมองเห็นอ่าวประจวบได้แบบสุดลูกหูลูกตาเลย
นี่ขนาด เปิด สาม
วิวเมืองนี่คือโคตรดีชั้นที่เราจองมาเนี่ยเป็นชั้นหกนะคะ
วิ ชัด
ชั้นเนี้จะมีความพิเศษก็คือ เดินมาก็จะเจอระเบียงจ้ะ สามารถชมวิวเมืองแบบพาโนรามาได้เลยจ้ะ คือวิวที่นี่สวยมากเลยเธอดูถามว่าชอบเมืองไหนเราบอกเลยว่าเราชอบประจวบคีรีขันธ์ที่สุดเลย
ถ้าสิ
เพราะเป็นอีกเมืองที่มีความ slow life สุดใครมานอนที่นี่นอกจากราคาถูกแล้วยังมีอาหารแบบกรุบกริบกรุบกริบตอนเช้าด้วยนะจ๊ะ
สุด
มาจะมาเที่ยวประจวบคีรีขันธ์
ฝาก
กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ แล้วจะมารีวิวให้อีก